I can't even get to work straight. I'm staggering the whole town. One day I'm gonna break my teeth, crashing down against the lamplight in the street.
สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมนะครับเชฟปิงสุรกิจเข็มแก้วครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำเมนูขนมแบบง่ายๆ เรียกว่าความยากเนี่ยระดับแบบ 1 2 มีเตาอบ มีเครื่องตี หรือจริงๆ มีแค่เตาอบอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถทำเมนูนี้ก็ได้นะครับ สามารถประยุกต์และปรับเปลี่ยนตัววัตถุดิบได้ตามความชอบได้เลยนะครับ และเมนูวันนี้นะครับผมเลือกใช้เป็น Richie Special Dark Brown Cocoa Powder นะครับซึ่งเป็นผงโกโก้ที่ตอบโจทย์ทุกๆเมนูเลยครับ เวลาที่ผมเลือกใช้วัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ยครับจะต้องช่วยดึงรสชาติของตัวเมนูใช่ไหมครับ แล้วก็ช่วยทำให้ตัวหน้าตาของขนมเนี่ยเขาโดดเด่นขึ้นครับ วันนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นผงโกโก้ของ Richie นะครับที่เขามีความเข้มข้นกลมกล่อม อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือสีผงโกโก้ของ Richie เนี่ยครับเขามีความสีน้ำตาลเข้มสวยมากๆเพราะเขาผ่านกระบวนการ Dutch Process นะครับช่วยทำให้ตัวขนมของเราเนี่ยเขาดูสีสันสวยน่ารับประทานมากครับเวลาที่เราทำขนมด้วยตัวผงโกโก้ของ Richie นะครับเหมือนเราได้ขนมตัวนี้ออกมาจากร้านขนมที่แบบดูพรีเมียมมากเลยครับสิ่งสำคัญที่สุดของตัวผงโกโก้ของ Richie นะครับเขามีเนื้อเนียนละเอียดไม่จับตัวกันเป็นก้อน เวลาที่เราผสมเข้าไปในตัวเนื้อคุกกี้หรือตัวซอสเนี่ยครับเขาละลายได้ดี และเวลาที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยครับตัวรสชาติเนี่ยเขาสมดุลเรียกว่า balance ดีมากๆ ไม่ขมจนเกินไปตัวนี้นะครับที่ผมเลือกใช้ครับ สำหรับตัววัตถุดิบนะครับก็เริ่มแรกก็คือตัวเนยนะครับเราใช้เป็นเนยจืดนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นตัวน้ำตาลทรายแดงนะครับ จริงๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราอยากให้มีความหวานแหลมหน่อยก็ใช้เป็นตัวน้ำตาลทรายขาวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนต่อมาเป็นส่วนของแห้งนะครับ ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็ตัวผงโกโก้ของ Richie นะครับที่เขามีสีเข้ม แล้วก็เนื้อเนียนละเอียดนะครับ เวลาที่เรามาผสมกับตัวแป้งแล้วเนี่ยเขาจะเนียนเข้ากัน ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวเกลือครับ ก็จะ balance รสชาติความหวาน ความนวลความมันความหอมนะครับ ต่อมาคือตัวเบกกิ้งพาวเดอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ตัวเนื้อขนมวันนี้เนี่ยเขามีความฟูขึ้นมานิดหน่อยจะได้ไม่แน่นนะครับ ต่อมาคือไข่ไก่นะครับ ก็จะช่วยทำให้ตัวส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันนะครับ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตชิพนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว base ของทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยมันพอดีแล้วนะครับ แต่เราใส่เพื่อให้เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกนะครับ ตัวของวานิลานะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นฝักก็ได้ หรือจะเป็นตัวน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับ มาเริ่มทำกันครับ เริ่มแรกเราจะใช้ตัวเนยนะครับ ซึ่งตัวเนยเนี่ยเราใช้เป็นเนยจืด เดี๋ยวเราจะผสมแล้วก็ตีรวมกันกับน้ำตาลนะครับ
I can't even get to work straight. I'm staggering the whole town.
ต่อมานะครับเราจะร่อนตัวแป้งแล้วผงโกโก้นะครับใส่เข้าไป
Lamplight in the street.
I don't know it's been like this from the day we exchanged our first kiss.
ต่อมาก็คือตัวผงโกโก้ของริชชี่นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะผงโกโก้ที่มีความสีเข้ม แล้วก็ลงไปเนี่ยแทบไม่ต้องร่อนเลย เขาแทบไม่มีเม็ดเลยเห็นไหมครับ
I'm love drunk on you, baby.
พอตัวเนยตัวแป้งเข้ากันดีแล้วเนี่ยครับจะเห็นว่าแบบเขาละเอียดและเนียนเข้ากันแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะใส่ไข่เข้าไปเลยครับ
I stumble straight into the door, so like
2 อย่างสุดท้ายก็คือตัวกลิ่นวานิลาแล้วก็ตัวช็อกโกแลตชิพครับ
with you makes me high. You keep me rhythm the whole time. The more I try to get things
แค่นี้ก็ได้ตัวเนื้อคุกกี้ออกมาแล้ว ง่ายมากใช่ไหมครับ เสร็จทีเนี้ยเราจะเอาตัวเนื้อคุกกี้นะครับ มาแรปฟิล์มแล้วก็แช่ไว้ประมาณสัก 30 นาทีก่อนที่เราจะเอาเข้าอบครับ
baby. I don't know, it's been like this.
เดี๋ยวเราเอาตัวโดเนี่ยครับไปแช่เย็น 30 นาที เดี๋ยวมาดูกันครับ
Yes, you know, it's been like this.
มาครับ หลังจาก 30 นาทีผ่านไปตัวเนื้อคุกกี้ของเราเนี่ยครับเขาก็จะมีความเซ็ตตัวหรือ firm ขึ้นนะครับ ทีเนี้ยเราจะเอาใส่ตัวพิมพ์ได้เลยนะครับ
To the doors, I like to sing down on the floor. You've been with you makes me high.
พอตัวเนื้อคุกกี้เขาเย็นนะครับ เวลาที่เราเอาเข้าอบเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกดให้เต็มพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาแล้วเขาจะเต็มพิมพ์ ของเขาเอง เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบที่ 175 ประมาณ 20-25 นาทีนะครับ
Matters worse, matters.
หลังจากที่เขาเย็นตัวนะครับ ตัวเนื้อคุกกี้ของเราเนี่ยเขาก็จะเซ็ตตัวนะครับ แล้วก็ firm ขึ้นหน่อยนึง ทีนี้เนี่ยเราจะตกแต่งหน้าตาเนี่ยตามชอบได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นตัวคาราเมลซอสซึ่งจริงๆสามารถหาได้ทั่วไปหรือแบบทำเองก็ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนมข้นกระป๋องแล้วก็เคี่ยวไว้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ ในน้ำเดือดๆเนี่ยเคี่ยวไปเรื่อยๆ เขาก็จะเป็น คาราเมลแบบนี้เลย อันนี้ง่ายมากเหมือนกัน
You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth,
แล้วเราก็จะลงตัวผลไม้ตามชอบนะครับ วันนี้เนี่ยเราใช้เป็นราสเบอร์รี่
like the joy of a trip that is coming to a place with ocean view. You're like an old familiar friend when all is new.
ต่อมานะครับ เราก็จะลงตัวมัชเมลโล่ครับ เราอยากจะเพิ่มสีเขียวเข้าไปนะครับ แต่ไม่ได้อยากได้แบบตัวผักหรือตัวดอกไม้กินได้นะครับ เราก็จะใช้เป็น ถั่วพิสตาชิโอครับ
Of coffee brewing in the morning. You like the crackling of a fireplace on a chilly winter night.
เราอยากให้ดูแบบพรีเมียมและดูว้าวขึ้นไปอีก เราก็จะใส่ตัวเป็นทองคำนะครับ เป็นแบบทองคำเปลวทองคำแผ่นเนี่ยครับ แบบนิดหน่อย พอสวยงาม
Ho, ho, ho.
สุดท้ายนะครับ เราอยากจะให้สวยมากขึ้น เราก็อาจจะมีพวกดอกไม้กินได้เนี่ยครับ ตกแต่งนิดหน่อย
Do you know that I know that you know? Do you know that I know that you know? 'Cause you lighten up the place just like a movie scene wherever you go. And do you know that I know that you know? Do you know that I know that you know?
And when you drop one of your smiles, sound of tears and violence rise.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ช็อกโกแลตคุกกี้พิซซ่าครับ
Of my life, the soundtrack of my life,
สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามเพจ Richie Thailand นะครับ แล้วก็เพจของเชฟปิงด้วยนะครับ
of my life.
The soundtrack of my life.